มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยุ้ยเดินมาหาผู้ชาย2คน อึ้งกันทั้งห้องส่งค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับยุ้ย จิรนันท์ ล่าสุดนะคะเจออาต๋อยในรอบ 13 ปีก่อนออกรายการ Today Show ของอาต๋อย เผยสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้ง หลังจาก 13 ปีได้พูดคุยกันมีสิ่งที่ยุ้ยก็ไม่รู้ ว่าสิ่งที่เจ้าตัวได้สะสมมาตั้งแต่ครอบครัวการงาน ชีวิตที่ต้องต่อสู้จนมาเป็นดาราช่อง 7 ค่ะ หลายสิ่งที่สะสมวันนี้ได้แสดงออก รายการตัวเองมีกล้อง2ตัว ก่อนหน้าที่จะต้องอัดเทปก่อนออกรายการจู่ๆ ยุ้ยได้เดินมายกมือไหว้ช่างกล้อง2คนนี้ ทั้งสองคนถึงกับเลิกลักมองหน้ากัน ยุ้ยไหว้คนคุมกล้อง2คน เป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาในตัวของตนนะคะ ทำให้คนคนหนึ่งน่ารักมาก ทำให้คนคนหนึ่งมีค่ามากในทุกที่ ผมยังพูดกับช่างกล้องว่าเห็นไหมคนรุ่นเก่าเขาเป็นแบบนี้ คนรุ่นใหม่เขาไม่เป็น ไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต การเป็นดาราต้องผ่านกล้อง คนรุ่นเก่าเขารู้ เขาทั้งเคารพแล้วก็มีน้ำใจ ก่อนยุ้ยจะออกมาพร้อมอาต๋อย เข้าสวมกอด ยุ้ยบอกว่าขอบคุณอาต๋อย ฟังแล้วซึ้งมาก ยุ้ยย้ำว่าทุกคนมีบุญคุณกับเราหมด ก่อนทำงานยุ้ยจะไหว้หมดเลยค่ะ แม้แต่กล้องหรือว่าไฟ นอกจากความกตัญญูนะคะ ยุ้ยเผยความพยายามความอดทนความขยัน ทำให้มีวันนี้ได้มาไกลเกินฝันมากค่ะ กลับมาบ้านตัวเองที่มี9ไร่มีความสุขมาก เป็นคนสวน เป็นบ้าน เป็นต้นไม้ เป็นหญ้าทุกอย่างมีความหมายหมดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ